กราบฮะกราบสวัสดีเคียร์ผู้มีเกียรติและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DUBBOX นะครับผมพากย์เกม Pro Player นะวันนี้เรามาพากย์เกมของ T วัน Gumayusi นะครับกับเซริของเขานะฮะ โอ้แล้วผมชอบมากเลยเนี่ยเซริเนี่ยตอนนี้นะ <laughs> ผมกำลังฝึกเล่นเซริอยู่เลยนะครับแล้วก็มี skin ใหม่มาด้วยนะครับเป็น skin เอ่อ Warring Kingdom ซึ่งผมเองก็มีแล้วนะครับอ่ะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับไปดูตัวละครก่อนฮะไปเริ่มกันที่ฝั่ง blue team ครับด้านบนเนี่ยเป็นลัมเบิลนะฮะตรงกลางขออภัยฮะป่าเนี่ยเป็นเวโก้ฮะตรงกลางนี่เป็นโยเนะ ด้านล่างเป็นนิลากับเรลนะครับ
Summoner's Rift.
ไปดูฝั่ง red team ฮะด้านบนเป็นแจ็คส์นะครับผมตรง ตรงป่าแล้วกัน <laughs> จะพูดตรงกลางเอาตรงป่าก่อนแล้วกันฮะนิดาลีฮะแล้วก็ ตรงกลางครับเป็นรีเน็กตันนะครับแล้วก็ เอ ดี ซี ครับกูมายูชิฮะเล่นเซรีนะครับมาพร้อมกับอลิสตานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะกดยึกกดยักกดพลาดอีกแล้วนะครับ กลางรีเน็กตันนี่ผมไม่สามารถอธิบายได้จริงๆคือก็เข้าใจว่ามันเล่นได้นั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงกลางเขามาเป็นโยเนะนี่มันก็เป็น top lane คือมันก็เหมือนกับว่าการโยกการเล่นแบบ top lane สอง สองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออเป็นอ่า damage ประเภทแบบ เอ ดี นะครับ เอายิงฮะยิงเข้าไปฮะเดี๋ยวปืนมันจะขัดลำกล้องฮะยิงเข้าไปก่อน โอเคมาดูกันแบบเต็มจอครับ เซรีนี่ต้องบอกว่าตอนนี้ผมเองก็กำลัง หัดเล่นแบบจ๋าๆอยู่เหมือนกันนะหัดเล่นแบบกระหน่ำหัดตัวเดียวเลย เริ่มได้แล้วเริ่มเล่นได้แล้วก็เลยต้องมาขอดู pro player เล่นสักหน่อยนะครับว่า step เขาเป็นยังไงนะฮะ มีการตีกัน ต่อเลือดกันเข้าไป ต่อเลือดกันไปก่อน อ้าวแล้ว First Blood ครับเป็นของ เวโก้ไปแล้วครับ Blue Team เปิดเกมมาได้สวยนะฮะถ้าฝั่งของ Blue Team เองเนี่ย เป็นเร็วฮะที่ขึ้นไปเลเวลสองซะก่อน ยังฮะยังแทงไม่โดนครับ อาจจะต้องรองวดหน้าและเลเวลสองครับทางฝั่งของกุมายุชิครับ พร้อมกับอลิสตาของเขา ก็ต้องดูกันฮะว่าจะมีการ fight เกิดขึ้นกันหรือเปล่านะครับสำหรับ ด้านล่างนะตอนนี้ แต่คาดว่าอาจจะยังไม่มีก็ได้นะครับก็ต้องรอดูฮะว่า support เนี่ยเขาจะเปิดด้วย กระบวนท่าไหนนกกระเรียน หรือว่าจระเข้ฟาดหาง ที่จะทำให้มีการ fight กันได้ฮะแต่ว่าข้างบนเนี่ยคือยังไงก็ต้องบอกว่าเป็น lane fight แน่นอน fight ทุกวินาทีอยู่แล้วไปกลับไปดูที่เดิมของเรากันต่อฮะอย่าพูดพร่ำทำเพลง ทำทำนองแทน ตี ตี ตีเข้าไปฮะ จังหวะนี้ครับกระแทกนิลาเข้ามาครับและกระแทกอีกทีนึงแต่ยังไม่ได้ฮะยังไม่ได้คิว ก็ต้องบอกว่า เวียโก้นะครับที่เข้ามาซ้อนทางฝั่งของ blue team ทำได้ดีนะแถมนิลานี่เอง <coughs> ขอไปฮะนิลาเนี่ยตัวเองก็มี skill ในการป้องกันพวก damage อะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ เออเรียกว่ามี skill โล่แบบติดตัวซะหน่อยหนึ่งแล้วกันทำให้ตายยาก ขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้ฮะ ก็ต้องค่อยๆเล่นกันแล้วครับ ตีฮะ ตีฮะ ตีฮะก็จะเช้าๆหน่อยถ้าตีสามนี่ก็จะดึกยังดึกอยู่ อันนั้นตีห้าหรือเปล่าแต่แต้มโป๊ะขี้เกียจกดเอฟเฟกต์ อันน่าอันน่า อันนี้คือไม่รู้ว่ารู้อยู่แล้วหรือเปล่านะฮะ แต่สไลด์มาแบบนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะมันไม่มีสไลด์ออกไงคือถ้าเกิดว่าโดนเขาเคาน์เตอร์ขึ้นมาเนี่ย ยังไงก็เจ็บแน่นอน และ stun ได้ด้วยและเปิดไว้ฮะเพื่อที่จะบอกว่านิลากำลังมาแล้ว ยัดซีซีทุกอย่างแต่ว่านิลาก็ยังมาไม่ทันนะครับกับการที่ เร็วเนี่ยใส่ซีซีให้เมื่อกี้นี้นะครับ แต่ตอนนี้ครับอลิสตานี่กลับมาแล้ว นะคือพร้อมแล้วทั้งสองคน อยู่ด้วยกันแล้วจังหวะนี้ เฮกแฟตข้ามกำแพงมานะครับ ไม่ใช่นักร้องข้ามกำแพงอย่าสับสน ไปเข้าไป อาจจะกลับบ้านไป ออก item นะครับ สำหรับเซริ เพราะวันนี้ลาเมื่อกี้นี้เขากลับไปแล้วถ้าเราไม่กลับมาออกของบ้านเนี่ยความเสียเปรียบมันจะตกอยู่กับฝั่งเรานะครับ ยืนเป็น วัวธนู ตีไปฮะ อ่าสวยงาม แต่เหมือนกับว่าจะมีประเด็นหรือเปล่าครับกลางน้ำ น่าจะมีแน่ๆครับผมขอ เอากล้องมาดูที่เซรีหน่อยเซรีเข้ายังไงนะแต่ว่าคนที่เข้าไปก่อนครับเป็นนิดาลีฮะโดนเปิดไปฮะและยิงเลเซอร์ไปตอนนี้ครับมังกรยังไม่ตายและเป็นนิดาลีที่ได้ไปครับฝั่ง red team ได้เฉยฮะและแถมเก็บ kill ไปได้ด้วยครับเก็บ kill เวียโก้ไปแล้วตอนนี้ครับนิลาจะตายไหมครับนิลาน่าจะโดนเก็บ kill ไปได้ครับโดยรีเน็กตันฮะ ต้องบอกว่านิลาเนี่ยขึ้นมาข้างบนแล้วนะแต่ว่า แน่นอนนะทางฝั่งของ red team เนี่ยเหมือนกับว่ามีทรัพยากรในการที่จะตามได้อยู่นะครับมีทั้ง mobility นะครับ อาจจะมีแบบแฟลชแต่เมื่อกี้เหมือนกับว่าไม่ได้ใช้แฟลชกันเลยนะเอาเป็นว่ามี mobility ของทางฝั่งทั้ง รีเน็กตันแล้วก็นิดาลีนะครับกระโดดข้ามขึ้นมาได้ทั้งนั้นเลยนะฮะก็เลยโดนเก็บไปนะเลือดเหลือน้อยนิดเดียวนะครับ ปล่อยไปยังไงก็น่าเสียดายนะครับก็เลย กระหน่ำให้ซะเลยนะฮะ
Shut down.
ประเคนให้อย่างดีอย่างโหด ยิงป้อมกันต่อไปครับ จังหวะนี้น่าจะเล็งไปที่เพลทแรกของป้อมเรียบร้อยครับ อาริสตานะฮะเดินซ้อนนะครับทั้งป่าซ้อนทั้งกลางไปก่อน น่าจะเดินลงมาล่างแล้วครับ ยิง เร็วเฮกแฟลชมาครับกะว่าจะเปิดนะแต่ยังไม่ได้ระยะยังไม่ได้ความพอดี แต่จังหวะนี้ฮะ จะแทงไหมจะแทงไหม จะแทง ยังยัง มองหน้ากัน แทงกับยกนี่แหละอันไหนจะมาก่อนนะแล้วยิงไปไม่โดนโอ้กระสุนปาดหน้าไปนิดเดียวฮะแต่ยิงใช้แล้วเฮกแฟลชครับเข้ามาครับแทงแต่ไม่โดนฮะ นิดเดียวครับนิดเดียว อืม โดนนะแต่ว่าเป็นเร็วที่โดน damage ไปจังหวะนี้ แต่ก็ต้องบอกว่านิลาเนี่ยมีเลเวลหกแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ย จังหวะการ fight ของนิลาเนี่ยจะโหดมากนะครับในเลเวลหก ทางฝั่งของกุบายุชินะครับกับอลิสตาเนี่ยยังไม่เลเวลหกเลยต้อง ผมว่าตอนนี้จำเป็นต้องรอนะครับ ถ้าโดนเปิดโดนอะไรขึ้นมาเนี่ย โอกาสรอดน่าจะยากนะ รอให้เลเวลมันหกเท่ากันก่อนแล้วกันนะครับมี skill อัน ultimate นะครับเพิ่มขึ้นมาช่วย เป็น ตัวเลือกในการ fight อีกอย่างหนึ่งได้ และนี่ฮะกระโดดมงเข้าไปครับและตายปอมครับยังไงเขาก็ไม่เข้ามา เข้ามาอาจจะลำบากกว่าก็ได้นะครับและยิงต่อไปครับจังหวะนี้ครับอาริสต้ายังไม่เลเวลหกนะครับแต่ว่า กุมายุชิครับเลเวลหกไปแล้วนะฮะก็น่าจะสามารถ trade ได้นะ แต่เลเวลหกทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ยังไงก็ดีกว่า คู่กันยังไงก็มันกว่า ไป เคลียร์ control ward ครับไม่ได้พากเลนอื่นเลยนะผมขออนุญาตดูที่เซริเลยนะครับจังหวะนี้ แล้วยิงไปฮะ ยิงอะไรล่ะเคลียร์ minion แล้วกัน ยิงก็คือเคลียร์ minion นะทุกคน เคลียร์ minion ไป เลเซอร์ข้ามกำแพงครับจังหวะนี้มาดูกันว่าเลเซอร์อันนี้เป็นของใคร กระจูนั่นเอง ภาคอะไรวะเนี่ย อ่าอ่าอ่าถ้าเกิดไปอย่างนั้นนี่จะโดนเปิดได้นะ กระโดดเข้ามาเลยนะเร็วนี่คือกระโดดเข้ามาแบบเร็วๆเลยนะ แต่ยังครับยังครับเร็วตัวนี้ยังจดจดจ้องจ้องอยู่ มองกันทั้งคู่ครับ จ้องมองกันทั้งคู่ผมขออนุญาตไปที่เมาส์แล้วกันนะจังหวะนี้เหมือนจะมีอะไรหรือเปล่า แล้วอลิสตายังไม่ตัดสินใจที่จะกระแทกจะยกจะผลักใดๆทั้งสิ้นนะ ยากครับทั้งคู่ฮะโดนเคาน์เตอร์ขึ้นมานี่ ทางฝั่งของเซรีเองก็อาจจะเจ็บหนักได้ อาจจะเสียเลยได้นะฮะ เสียชีวิตไปเลยก็ได้ มิลามันเป็นตัวแบบว่าเคาน์เตอร์บวก fight อยู่แล้วนะครับ โบ๊ะรวบทีเดียวหายหมด และเลือกที่จะกลับไปออก item ครับสำหรับเซรี คิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่ากลับมาออก item แล้วได้ item ที่เราต้องการ ก็ยอดเยี่ยมครับ เดินตะล่อมตอมแต้ม <laughs> เออ แล้วทำไมผมต้องไปดูเดินวะ <laughs> ดูแล้วก็ไม่พูดเลยนะขอไปดูตรงกลางแล้วกันนะเหมือนจะมีการ fight กันแล้วก็มีการตามการหนีของรีเน็กตันและโยเนะนะครับให้ดู ซึ่งนิดาลีเองอยู่ ด้านนี้นะฮะ อยู่ด้านบนนะ จะสามารถ โอ้โห แล้วเล็งระยะได้ดีครับสำหรับโยเนะ หนีจากการ เข้าทำเกมของทางนิดาลีแล้วก็รีเน็กตันได้ครับ ใช้ ulti หนีมานะครับเมื่อกี้นี้ มีเวียโก้มาซ้อนนะครับ โอเค จังหวะตรงกลางอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ฮะแต่ผมอยากดูด้านล่างมากกว่าตอนนี้ครับ น่าจะหนึ่งหนึ่งแล้วฮะ เป็นจังหวะหนึ่งหนึ่งของ เอ ดี ที่นิลาเองเนี่ยสามารถ จะสู้ตัวต่อตัวได้เลยนะ มันนิลาเนี่ยเป็น เอ ดี ซี ที่แบบเรียกว่าเป็น fighter ตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับรีเน็กตันโดนเก็บไปก่อนนะ นิดาลี ตีไปก่อน ตีไปก่อน ตีเข้าไป ทำ damage และใช้ความสามารถของรีเน็กตันเองครับสำหรับเวโก้ฮะเข้ามา stun ไว้แล้ว โอ้ทีวันกุมายูชิครับมาจากไหนไม่รู้ฮะ แล้วมายิงฮะ ยิงเวโก้ตายไปก่อนครับเมื่อกี้นี้ไม่ได้สังเกตแล้วมั้งครับ ฝั่งนู้นอาจจะประมาทไปนิดนึงไม่ได้คิดว่า เอ ดี จะมาฮะ โอ้โห เข้ามาเก็บได้อย่างสวยงามครับ เก็บไปได้สอง kill ทั้งเรลแล้วก็เวโก้ครับ ถือว่าเป็นการแบบ counter fight ได้ดีมาก คือเมื่อกี้นี่จะแพ้ละ เออ fight เนี่ยคือ น่าจะแพ้แน่ๆแล้วนะฮะ แต่การมาของเซรีนี่ก็ทำให้ ตีตื้นขึ้นมานะครับ ไปดูเอามังกรสักนิดหนึ่งฮะก็น่าจะตกเป็นของฝั่งของ blue team เออ red team ครับขออภัย red team ได้มังกรสองตัวเลยนะครับ ตอนนี้ได้ทั้งมังกรดินนะครับ แล้วก็มังกรเคมเทค และกระโดดเข้ามามงหลังป้อมไปนะสำหรับอาริสตาแต่โอ้โหนิดเดียวครับ เอ้าเรียบร้อยครับ ยิงไปได้ อ๋อมันเหลือแค่ฮิตเดียวครับกุมายุชิก็เลยตัดสินใจที่จะรอตรง ส่วน ของเงาของโยเนะนะครับ ที่ยังไงก็ต้องดึงตัวเองกลับมาแน่ๆอยู่แล้วนะก็แล้วรอยิงทีเดียวไปเลย นะครับ เท่านั้นเองนะก็เลยเก็บ kill โยเนะไปได้นะครับ ถือว่าเป็น play ที่สวยงาม มี double buff อยู่ที่ตัวนะฮะ โอ้ ตอนนี้น่าจะย้ายมาเลนกลางนะครับสำหรับ เอ ดี ซี และ support ของเขา น่าจะมาเพื่อเอา turret ก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยมาอยู่ตรงเลนกลางเนี่ยสำหรับ เอ ดี แล้วก็ support พอสลับเลนมาแล้วเนี่ยมันก็คือการคุม object นะครับทั้งสองฝั่งนั่นแหละ ก็ต้องดูฮะแต่ว่าเลนบนเนี่ยดูแล้วว่าแจ็คเนี่ยโอ้โหหนึ่งสี่ <laughs> ไม่ได้มาดูสกอร์ของแจ็คเลยครับแล้วว่าตอนนี้ฮะด้านบนเนี่ยมันมีประเด็นแน่นอนแล้วนิดาลีครับโดนจับก่อนคนแรกครับเป็นโยเนที่คิวไปได้ครับ แจ็คเจอนิลาแบบดึงดึงล้างๆไว้ฮะ และ red team ครับตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นไป fight นะฮะแล้วทำการเอา turret ตรงกลางแทนนะครับ
Running on empty.
ก็สวยงามมากฮะแต่ว่าแจ็คโดนเก็บ kill ไปได้นะครับ โอ้ช่างน่าเสียดายอะไรขนาดนี้
Been destroyed.
แต่ก็ต้องบอกว่าตรงกลางนี่ก็ไม่ได้มีใครอยู่นะ สู้ได้ดีนะครับคุมายุชิแต่ก็อย่าลืมนะว่าฝั่งนู้นเองก็เป็นโยเนะเหมือนกันนะครับสามารถเข้ามาเก็บฉึบฉับกับ เอ ดี ซี ได้เลย โยเนะเองก็เป็น assassin เหมือนกันนะฮะจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องและข้างบนมีโยเนะกับเวียโก้ครับกำลังเดินเข้ามาในป่าฮะและเป็นลีเน็กตันที่เหล่าป้อมเลนล่างไปได้ฮะยังยืนคุมอยู่ที่เลนกลางครับสำหรับเซริจังหวะนี้คือจังหวะในการฟาร์มมา farming ฮะ Rift Herald เนี่ยจะออกมาในสามวินาทีแล้วตอนนี้ Rift Herald เกิดแล้วนะผมว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการ fight กันหน้า Rift Herald เกิดขึ้นนะครับก็มีการกลับบ้านไปเอาของครับแล้วได้มาเป็นนาวลีเลยครับ item ตอนนี้นี่ของเซรินเนี่ยมันนำนิลาอยู่นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอน fight นี่จะเป็นยังไงแล้วเหมือนจะปล่อย Rift Herald ตัวนี้ไปครับโอ้ red team แล้วที่จะปล่อยไปเลยครับไม่คุมไม่การไม่ fight ทั้งนั้นครับคุมป่าล่างของ blue team ไว้ฮะสำหรับ red team แล้วก็ไม่ทิ้งตรงกลางนะครับนิลาเนี่ยออกเป็น Collector ก่อนนะฮะชิ้นที่สองนี่เป็น บี เอฟ Sword เอา damage แบบเน้นๆนะครับเน้นการ kill นะฮะแต่ว่าก็ต้องหาจังหวะในการ fight แล้วก็สร้าง damage เพื่อให้ได้ kill ด้วยนะครับ ขโมย red ครับผมต้องฝั่ง blue team red team มาขโมย blue team มาต้องพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวงงนะปาหอกไปแล้ว เร็วครับเปิดมาก่อนฮะแล้วมีลัมเบิลครับที่ ulti ลงมาได้ครับแต่ว่าเป็นนิลาครับที่เล่นได้สวยกว่าฮะ ulti ทีเดียวครับ เซรีหายไปเลยครับไม่มี damage ใช่หรือเปล่าวะ ทำไมยังมีเซรีที่ kill ได้อยู่ แต่โดนเก็บไปก่อนแล้วนะเมื่อกี้นี่ โอ้โหแล้วเสียไปสามครับทางฝั่งของ red team นะแต่ว่า ฝั่งของ blue team เนี่ยเสียไปแค่นิลาคนเดียวนะครับโอ้โหเป็น ไม่คุ้มเลยครับ ไม่คุ้มใดๆทั้งสิ้นนะจังหวะนี้อาจจะ ก็ต้องบอกว่า เสียไปหน่อยนะจังหวะมันเสียไปหน่อยแล้วตีครับแจ็คไล่เออแจ็คไล่เอาคืนอยู่ฮะ จะเป็นลัมเบิลที่ตายหรือเปล่าฮะยังไม่ตายฮะเวียโก้มาช่วย รับ damage แจ็คไว้ได้ครับมาช่วยหยุดแจ็คไว้ให้ครับแต่ตอนนี้นี่ตามเวียโก้ไปครับจะเอาจนสุดล่าฟ้าเขียวจริงๆฮะแล้วปาหอกไปจะโดนหรือไม่ฮะยังไม่โดนฮะ ตีฮะอ๋อยังไม่ได้ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องของ team fight เนี่ยยังไงทางฝั่งของ blue team เนี่ยได้เปรียบแบบเยอะมากๆมากๆนะครับเพราะว่า skill ที่มันเป็น skill ส่งเสริมในเรื่อง team fight อะ blue team เยอะแบบ เยอะมากเลยนะครับทางฝั่งของ red team มันจะเป็นแบบ skill ในการแบบดวลตัวตัวมากกว่านะครับ damage ที่รีดออกไปเนี่ยมันเลยจะยาก พอมัน fight แบบ ตะลุมบอลเมื่อกี้เนี่ย blue team มันเลยได้เปรียบอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่แปลกครับที่แบบว่า ทางฝั่งของ red team เนี่ยจะเสีย fight ไปเมื่อกี้นี้นะครับ เอ่อนิลาเองเนี่ยก็ออกมาเป็นนาวรีด้วยแล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ารูปเกมเนี่ย red team เนี่ยเหมือนกับเหมือนรูปเกมเดิมเลยนะแพ้ fight ไปแต่ก็ไม่ได้โดน คุมอะไรทั้งนั้นเลยนะครับเป็นรูปเกมเดิมเลยก็คือ red team คุมป่าล่างของ blue team อยู่ตอนนี้แล้วตอนนี้ โดนล้อมฮะเซรีโดนล้อมครับ ต้องเอาชีวิตรอดมาก่อนแต่คือมีเพื่อนซ้อนอยู่ข้างหลังนะแต่เมื่อกี้ก็ตัวเองก็ยังแหลมๆอยู่เหมือนกัน และยิงไปครับป้องกันเลนกลางไปได้ฮะมารวมกันตอนนี้เป็นห้าคนแล้วครับ รวมกันเป็นห้าคนนะครับจังหวะนี้ต้องดูที่ตัวเปิดครับตัวเปิดของฝั่งของ red team เนี่ยน่าจะเป็นอลิสตาแน่นอน ก็ยังไม่มี fight ครับจังหวะนี้ ไม่ได้พากเลยนะว่าได้มังกรลมมาแล้วด้วยนะเมื่อกี้นี้ เอาละครับ blue team เนี่ย ping ว่าจะเอา ป้อมตรงกลางครับของฝั่ง red team นะแต่ว่า red team เองก็รีบเข้ามาเพื่อป้องกันนะแต่ว่าได้ turret ไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วจะเกิดการ fight ขึ้นหรือไม่ไหลมือฮะยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเดียวคือหมาเห่า ฟังผมนะฮะไม่ต้องไปฟังหมานะครับ เอาละฮะเป็น sound effect ถือว่าเป็น sound effect กันไปครับแล้วก็ เออ ด้านล่างฮะด้านล่างฮะ โอ้เรียบร้อยครับนิลาเก็บ kill รีเนตันไปได้ก่อนครับแต่ว่าตรงนี้ครับเซริยังไขอยู่เซริยังไขอยู่เมื่อกี้เป็นนิดาลีครับที่ kill ไปได้ก่อนและเซริตอนนี้ยังไขอยู่ฮะยิงเลเซอร์ไปครับ แต่ก็ยังไม่สามารถ kill ได้ฮะตอนนี้สิ่งที่โดน kill ไปอีกคนนึงคืออลิสตาครับ โยเนสนี่ตายไปตอนไหนผมไม่ทันได้มอง น่าจะเป็นตอนที่ นิดาลี kill กับนิดาลียืนอยู่กับเซริ เอาละฮะจังหวะนี้โอ้ย่ำแย่แล้วครับแพ้สอง fight แบบติดๆเลยนะ แล้วเวโก้ครับจ้องที่จะเข้ามาจับ อืมแต่เลือกที่จะไม่สู้ครับ โอ้แต่ต้องบอกว่าแจ็คนี่ทำหน้าที่ได้ดีนะ เหลานะเหลาไปเรื่อยๆเหลาไปเรื่อยๆครับ แล้วได้ไหมป้อมนี้เอาจริงๆก็ต้องแลกแล้วล่ะโอ้โหแล้วแลกไม่ทันครับ โดน เสียจังหวะแบบยึกหนึ่งไปนะเมื่อกี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับแบบว่า ใจไม่นิ่งพอครับที่จะตีป้อมแบบว่าจนให้ป้อมแตกไป ตัวเองแตกแทนฮะ มาดูเซรีกันครับ กำลังที่จะขึ้นเป็น ลูแนนเฮอริเคนแล้วเป็นฝั่งของ blue team นะครับที่ เปิดบาลอนก่อนนะครับยิงเลเซอร์ไปเพื่อทำ damage แต่ยังไม่โดนอะไรฮะจะถือว่าเพื่อเช็คด้วยก็ได้แต่หอกเมื่อกี้นี้เขาก็ยืนกันเต็มแต่ก็ไม่โดนอยู่ดีแล้วเป็นอลิสตาครับที่เปิดไปก่อนแล้วและข้างบนนะก็มีการต่อสู้กันของลัมเบิลนะและรีเนกตันแต่รีเนกตันนี่เลือดน้อยแล้วนะครับแจ็คตอนนี้นี่เหมือนจะ teleport มาครับตรงนี้แล้วแจ็คกระโดดเข้าไปในวงและอลิสตาเป็นคนที่ตายไปก่อนฮะโยเนะ ulti เข้ามาครับแต่ว่ายังไม่ได้ครับแล้วการต่อสู้นี้มันกูจะพากยังไงเราวะเนี่ยไขอยู่ฮะตอนนี้เอาเป็นว่าไขอยู่ไขอยู่และโยเนะกลับมาจุดเดิมฮะลัมเบิล kill ไปได้ครับ triple kill แต่ตอนนี้นี่ไขอยู่และไขไปโอ้แล้วตายครับ ไขอยู่ก็คือเซรีไขอยู่ฮะพากไม่ทันนะแล้วโอ้โห สุดท้ายกลายเป็นเวโก้ที่ กระทืบเซรีไปได้ครับ โอ้โหเมื่อกี้นี่ fight มันสุดมันมากมองไม่ทันเลยแต่ว่าเป็น ace ของทางฝั่ง blue team ก็คือ red team เดี้ยงกันหมดเลย เอาละครับจังหวะนี้ต้องมาดูแล้วแหละว่า red team จะ หาโอกาสกลับมายังไงหาช่องทางในการกลับมายังไง ออกมาเป็นโรแนนเฮอริเคนแล้วครับสำหรับเซริแล้วก็มีติดตัวมาด้วย Stopwatch แต่เมื่อกี้นี้ต้องบอกว่าเลือดเซรินี่ยังเต็มอยู่เลยนะในขณะที่เพื่อน red team เนี่ยตายไปประมาณสองคนแล้วก็คืออาจจะโดนโฟกัสน้อยนะครับแล้วก็ทำให้สามารถได้ kite แล้วก็ทำ damage ได้เยอะด้วยนะครับไม่ต้องมีใครยืนให้เลยนะฮะคือคนอื่นไม่มองเซรินะครับซะงั้น <laughs> เออก็เลยได้ทำ damage เรื่อยๆเหมือนกัน ถือว่าดีครับถือว่าดีในจังหวะเมื่อกี้นี้นะแต่ถามว่ามันดีไปทั้งหมดไหมก็คือมันไม่ได้ดีไปทั้งหมดนะมันเสีย เอส ยังไงก็ไม่ดีนะครับ และฟาร์มครับ คือตอนนี้โฟกัสมังกรตัวที่สี่แล้วครับสำหรับ red team นะน่าจะน่าจะ call ว่าถ้าได้ตัวนี้มาเนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะก็ต้องดูว่าจะได้เปรียบจริงหรือไม่ฮะแต่ว่าข้างบนนะเซริโอ้แต่ว่า โดนหยุดไปก่อนนะเซริโดนหยุดไปก่อนนะแต่ว่านิดาลีเองเก็บลัมเบิลไปได้แล้วนะครับและตัวที่กำลังจะตายต่อไปครับเร็วครับหนีไม่รอดฮะเป็นฝั่งของ red team ที่ตีตื้นขึ้นมาได้อย่างนี้ฮะนี่แหละครับ red team เนี่ยมันต้องเล่นโดยการแบบจับคนที่มันหลุดนะครับแบบนี้ถ้าเกิดว่าไป fight แบบเต็มๆเนี่ยเออ skill ของฝั่ง blue team เนี่ยมันดีกว่าและโดดเข้าไปแล้วครับสำหรับแจ็คครับตอนนี้แล้วไม่สามารถที่จะหยุดอะไรใครไว้ได้และยังมีอลิซ่าครับเฮกแฟตเข้ามากระแทกแล้วเวียโก้ครับไม่ทันระวังตัวเวียโก้ตายไปแล้วครับ โอ้โหแบบว่าเนี่ยค่อยๆเก็บทีละตัวเนี่ยดูอย่างนี้แล้ว stun เรียบร้อยฮะ นี่ครับต้องแบบนี้ สำหรับมันเป็น gameplay ของ เขาเรียกว่าอะไร play ของ red team ที่จะได้เปรียบนะถ้าเกิดว่า play แบบนี้อะนะ เออแล้วก็ ping ไปที่มังกรแล้วครับจังหวะนี้ต้องเอามังกรตัวที่สี่ คือเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น S เลยนะครับแต่น่าจะมันไม่ขึ้น S ป่ะเพราะว่าระยะเวลาลัมเบิลน่าจะฟื้นมาก่อนที่นิลาจะตายป่ะ นิลาหรือว่า สักตัวนะครับและเรียบร้อยครับ red team เนี่ยก็ได้มังกรตัวที่สี่ไปโดยที่ blue team ไม่ได้มังกรเลยสักตัวนะครับแถมฉัน เออไล่เก็บ kill มาได้ด้วยนะครับจะบอกว่าชนะ fight ไหมมันไม่ได้มองเป็นเชิง fight กันแล้วกันผมว่าเรียกไล่ไถกันแล้วกัน <laughs> แล้วตอนนี้ครับเป้าหมายต่อไปน่าจะเป็นบารอนนาชอนะครับรีเน็กตันนะฮะก็ขึ้นมามองหน้ามองตากันกับ ลัมเบิลอยู่ข้างบนนะฮะทุกคนนะตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่า เดือดจัดๆนะ ไปขึ้น บี เอฟ ซ้อนมาอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับกูมายุชิ fight เมื่อกี้คือรวยเลย โอ minion ห่างกันแปดสิบตัวนะฮะสำหรับกูมายุชิกับนิลา damage ที่ค่อนข้างมาแล้วของเซรินะครับ ต้องยืนยิงเรื่อยๆฮะ ดูฝั่งบนสักหน่อยนึงครับป้อมที่ แจ็คไปตีไว้ให้ฮะก็ยังไม่สามารถที่จะ เก็บ turret นี้มาได้ฮะแต่ว่าแจ็คเองก็เหมือนกับว่าปะทะกับ โยเนะด้านล่างนะแต่ว่าโยเนะเดินฉีกไปแล้วครับเหมือนจะมี fight ฮะ เหมือนตรงนู้นจะมี fight ครับโดนเปิดไปก่อนหรือเปล่าครับเหมือนจะโดนเปิดไปก่อนแต่ว่ายังไม่มี fight อะไรเกิดขึ้นมากมายไปก่อนนี้แต่ว่าตอนนี้มีแล้วครับเพราะว่านิดาลีฮะตัวบางฮะกระโดดเข้ามาครับไปอยู่ใน fight เลยล่อให้เสีย skill ไปครับแล้วกระโดดมาฮะเร็วตายไปก่อนนะครับลัมเบิลลง ulti ไปแล้วแต่ตอนนี้ ทำอะไรต่อไม่ได้ครับ ulti โอ้เรียบร้อยครับเปิด ulti มาสำหรับเซรีครับและ kill ไปสองครับ kill เวโก้และนิลาไปได้ครับยิงเข้าไปฮะ slow slow และยิงและกระโดดข้ามกำแพงมาเป็นพระหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นชีนะครับจังหวะนี้กระโดดข้ามกำแพงเก็บ kill รัมเบิลไปได้แล้วเป็น ace ของทางฝั่งเซริครับเออเซริขออภัยฮะ ace ของทางฝั่ง red team ครับ เอ้ายอมแพ้ไปแล้วครับโหวตสี่ต่อศูนย์โอ้เรียบร้อยฮะ <laughs> ผมไม่ได้ผมพากโอ้ผมกำลังมัน กำลังพากโคตรมันเลยเมื่อกี้นี้ กลายเป็นว่าไม่ได้มองว่าเอ่อ blue team ยอมแพ้นะครับอ่ะโอเคสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหโคตรสนุกโคตรมัน นะก็เป็นชัยชนะของทางฝั่ง red team นะครับ ที วัน Gumayusi นะครับสามารถพาทีมชนะไปได้ <laughs> ไม่รู้ว่าพาทีมหรือเปล่าเราทีมพาทีมชนะแล้วกันนะครับทีมพา red team ชนะแล้วกันอ่ะเนาะ ตามนั้นนะครับอ่ะขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ DUBBOX นะครับอ่าแมตช์ที่ตัดมาจาก stream เนาะแมตช์ LOL นะครับอ่าที่ลงให้ดูกันนะครับแล้วก็ stream นะครับจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มถึงที่หนึ่งนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยนั่งรับชมกันได้นะครับเฮฮาเฮฮานะครับโอเคเจอกันไม่มีคำบอกลามีแต่คำบอกไม้อย่างเดียวฝากติดตามกันต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ